พร้อมที่จะเลือกตั้งกันหรือยังคะทุกคน ถ้าใครพร้อมกาแล้วนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อะไรยังไง พรรคการเมืองแต่ละพรรคเป็นยังไงบ้างนะคะ พิงแนะนำน้องตัวนี้เลยค่ะ คู่มือการเลือกตั้ง หกหก นะคะ จัดทำโดย iLaw นั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือฟรีนะคะ ค่าส่งค่าคู่มือฟรีหมดนะ ไม่ว่าจะหนึ่งเล่ม สิบ เล่มร้อยเล่มพันเล่มเขาส่งให้ได้หมดนะคะ สามารถติดต่อขอรับได้ที่ทางเพจ iLaw ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเป็นแบบไฟล์เขาก็มีนะคะ โพสต์ที่เขาปักหมุดไว้เลย ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะ เล่มนี้นะคะ พิงบอกเลยว่าตั้งแต่ที่พิงอ่านครั้งแรกเนี่ย พิงตั้งใจเลยว่าจะต้องมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักให้ได้นะคะ คู่มือตัวนี้นะคะมาในคอนเซปต์เรียนรู้จากอดีตกาเพื่ออนาคตนะคะ เขาก็จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะใครมีสิทธิ์เลือกตั้ง การเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยต้องไปลงทะเบียนที่ไหนอะไรยังไงนะคะ กติการะบบเลือกตั้งเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้แล้วนะคะ แต่ที่พิงชอบมากที่สุดเนี่ยตามคอนเซปต์เขาเลยเนาะ เรียนรู้จากอดีตนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ active ทางการเมืองเนี่ย คือเขาก็จะทำสรุปให้แบบนี้เลยอะว่า ใครเคยอยู่พรรคไหน ตอนนี้กลายมาเป็นพรรคอะไรบ้างนะคะ จุดยืนแต่ละพรรคเนี่ยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไหมหรือว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะคะ เขาก็จะทำมาเป็นแบบ infographic อ่านง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ที่พิงชอบมากที่สุดเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับการโหวตแต่ละครั้งพวกร่างรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆนะคะ แต่ละพรรคเนี่ยมีจำนวนการโหวตเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงเท่าไหร่อะไรยังไงนะ คือเขาทำมาให้เห็นแบบนี้เลยอะ่ะ เออ คือชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะคะ เนี่ยก็จะมีแบบผลงานแต่ละพรรคว่าเขาเคยผลักดันกฎหมายอะไรบ้างนะคะ สุราก้าวหน้าสมรสเท่าเทียมอะไรแบบเนี้ย คือทำสรุปมาให้แบบเราอ่านเข้าใจง่ายๆเลยอะเออ คือพิงเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นประกอบกับการตัดสินใจของเรานะคะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ดีมากๆนะ เพื่อที่เราจะได้เลือกพรรคที่เหมาะกับเราที่สุดนะคะ เราชอบมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนไปทำงานให้เราในอนาคตนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะไปรับน้องคู่มือตัวนี้นะคะ มาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขาเปิดให้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะ ใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ ในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะ ถ้าใครไม่สะดวกไปเลือกตั้งในวันจริงนะคะ ก็มาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะคะ แต่ถ้าเลือกเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะคะ เลือกลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถเปลี่ยนใจมาเลือกตั้งในวันจริงได้นะ เลือกแล้วเลือกเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกตั้งในวันจริงมากกว่านะคะ เพื่อลดปัญหารักษาสิทธิเสียงของเราให้ได้มากที่สุดนะ เลือกตั้งวันจริงก็จะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้จริงๆ ติดธุระจริง ๆนะคะ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะคะ ภายในวันที่ เก้า เมษายนนี้ ถ้าเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ เลือกตั้งวันที่ เจ็ด พฤษภา ถ้าเลือกตั้งวันจริงก็ สิบสี่ พฤษภานะคะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะว่าใครสะดวกวันไหนนะอ๋อนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากทราบนโยบายของแต่ละพรรคในปัจจุบันนะคะ ที่เขากำลังหาเสียงกันอยู่เนี่ย ก็สามารถรอติดตามได้ทางเพจ วี วิส ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะจัดทำนโยบายมาแปะแปะแปะรวมกันไว้นะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ทาง iLaw เขาทำโครงการจับตาเลือกตั้งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ไปสมัครได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ พิงหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะ ไว้ถ้ามีข้อมูลอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยมันดีมากจริงๆอ่ะ คือแบบต้องขอบคุณทางทีมงานมากๆ ที่ทำแบบสิ่งนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบถ้าเกิดใครที่อยากที่จะสนับสนุนทางทีมงานเนาะ เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานทำสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปนะ ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเขาได้ในเพจได้เลย เขาน่าจะแปะแบบพวกเลขบัญชงเลขบัญชีอะไรอย่างงี้ไว้นะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ